MissionToPlutoPodcast Let's get out of your orbit.
Sport Journey ที่ไหนมีกีฬาที่นั่นมีวัฒนธรรมกับผมโจอี้ชัยยุทธกิติชัยวัฒน์ครับ สวัสดีครับคุณผู้ฟังขอต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ Sport Journey ที่ไหนมีกีฬาที่นั่นมีวัฒนธรรมกับผมโจอี้ชัยยุทธคนเดิมนะครับวันนี้เนี่ยวันที่เราพลัชปิดหรือว่าออกอากาศนะครับถือว่าเป็นวันใกล้ที่จะปีใหม่แล้ววันที่สามสิบเนาะก่อนวันสุดท้ายของปีตื่นเต้นมากๆเลยเรากำลังจะก้าวข้ามปี สองพันยี่สิบ ปีที่หลายคนบอกว่าหนักหนาที่สุดในชีวิตเลยนะไม่ว่าจะเป็นต้นปีเราก็เจอ พี เอ็ม สองจุดห้า สิ้นปีเราก็เจอ พี เอ็ม สองจุดห้า อีกนะ ทั้งภาคเหนือภาคกลางแล้วก็ยังมีเรื่องของโควิด สิบเก้า เข้ามาที่เริ่มหลายคนก็เริ่มกลัวว่าเอ้ยในช่วงปีใหม่ฉันจะสามารถเดินทางกลับบ้านได้หรือไม่หรือว่าการขายของเนี่ยมันจะเกิดผลกระทบกับเศรษฐกิจใดๆหรือเปล่าผมก็ได้แต่หวังนะว่ามันจะดีขึ้นแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนนะว่าปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่กำลังจะมาถึงขอให้เป็นปีที่ดีของทุกคนจริงๆแต่สำหรับของผมเนี่ยปีหน้าผม ปีมะแม่มะเมียใช่ผมปีมะเมีย ซึ่งเป็นปีแพะถือว่า ปีชง ร้อยเปอร์เซ็นต์ หลายคนก็บอกว่าโอ้โหปีนี้โควิดแล้ว สองพันยี่สิบ ปีหน้าเจอปีชงอีกเหรอแต่ก็เอานะทุกคนต้องมีความหวังและต่อสู้กันต่อไปนะครับ สำหรับสัปดาห์นี้หัวข้อของเรานะครับเราจะพูดถึงเรื่องของนินจานักฆ่าในเงามืดของประเทศญี่ปุ่นที่กลายมาเป็นกีฬามาเป็นกีฬาได้ยังไงเดี๋ยววันนี้เรามาฟังและลุยไปใน Sport Journey กันครับ สัปดาห์นี้เนี่ยอย่างที่ผมบอกไปว่าเราจะเล่าเรื่องราวของนินจาจากญี่ปุ่นนะครับหลายคนเติบโตมากับหนังสือการ์ตูนหรือว่าเคยชมภาพยนตร์ที่คุ้นเคยกับเรื่องของนินจาแน่นอนตอนเด็กๆเนี่ยผมเคยอ่านการ์ตูนหรือว่าดูด้วยเนี่ยเรื่องนินจาฮาโตริใครเคยฟังเกิดทันบ้างครับแน่รู้เลยว่าถ้าคนที่รู้จักไม่ใช่เด็กๆแล้วนะครับถือว่าโตใช้ได้ในระดับหนึ่งจำได้ว่าสนุกมากๆแล้วก็ชื่นชอบมากๆคือเรื่องราวเนี่ยมันก็จะคล้ายๆกับโดราเอมอนที่เราเคยดูตอนเด็กๆเลยเพราะจริงๆแล้วเนี่ยคนวาดคืออาจารย์คนเดียวกันก็คืออาจารย์ฟูจิโอะฟูจิโกะ เขาวาดตั้งแต่ปีสองห้าสองห้าถ้านับถึงปีนี้เนี่ยก็จะประมาณเกือบๆสามสิบเก้าปีแล้วยาวนานมากๆครับแต่ว่าฮาโตริเนี่ยกับโดเรมอนก็จะแตกต่างกันนิดหน่อยคือฮาโตริเป็นนินจาส่วนโดเรมอนเนี่ยก็จะเป็นแมววิเศษเนาะที่เอาของวิเศษออกจากกระเป๋าหน้าท้องอะไรประมาณนี้ก็จะดูแล เอ่อ ตัวเอกคล้ายๆกับโดเรมอนเลย แล้วผมก็จำได้ว่าเคยดูตอนหนึ่งฮาโตริเขาเคยปรับเปลี่ยนบ้านของตัวเอกเนี่ยให้กลายเป็นเหมือนบ้านนินจา บ้านนินจาเป็นยังไงครับ ก็จะมีช่องลับต่างๆที่มันงอกแล้วเกิดขึ้นมาใหม่ ที่มันจะซ่อนอยู่ตามประตูลับต่างๆนะ คืออยู่ๆก็จะมีเอ่อบันไดที่มันสามารถเดินไปห้องใต้หลังคาที่มันไม่เคยมีมาก่อน หรือแม้กระทั่งทางที่เดินลงไปใต้ดินที่ประตูเนี่ยจะซ่อนอยู่ด้านหลังรูปภาพที่เป็นภาพที่แบบภาพม้วนของคนจีนน่ะที่เขาคลี่ลงมา พอเราดันรูปภาพออกไป เราจะเจอกับบันไดที่มันทอดยาวลงไปใต้ดิน แล้วก็จะเก็บอาวุธของนินจาเอาไว้ โอ้โห ผมเด็กๆจำได้ว่าผมอยากมีประตูลับหรือห้องลับอะไรแบบนี้มากๆเลย แล้วก็ถ้าลองขยับโคมไฟนิดนึงที่ติดโคมไฟที่แขวนไว้กับกำแพงเนี่ยครับ ก็จะมีกลไกต่างๆซ่อนอยู่ มีของกระเด้งออกมาหรือว่าประตูทะลุไปกำแพงฝั่งหนึ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้น รวมถึงก็จะมีคาถาวิชาที่ผมก็ไม่เคยรู้ไม่เคยเห็น แต่พอเด็กๆเราได้อ่านเรื่องราวของนินจาเนี่ยเราก็ชอบมาก พอโตขึ้นมาหน่อยก็จะเจอกับอีกหนึ่งเรื่องก็คือนินจาคาถาโอโหเฮหรือว่านารูโตะ อันนี้ก็ดังมากๆแมสสุดๆ ทำเป็นภาพยนตร์ต่างๆ เยอะมาก มีคาถาแยกเงาพันร่างอะไรประมาณนี้ที่นารูโตะมาจะเหมือนแยกเงาตัวเองออกไปกลายเป็นร่างหนึ่งร่างสองแล้วก็ใช้ไปทำนู่นทำนี่ คือถ้ามันทำได้จริงก็คงเจ๋งมากๆเลยนะครับ เหมือนเหมือนเป็นพลังวิเศษเหมือนมิวแทนอะไรประมาณนี้เลย มีวิชากระสุนกงจักรเนตรวงแหวนของซาสึเกะ หรือว่าการเรียกสัตว์ต่างๆมาต่อสู้ กบงูเรียกได้หมดเลย ก็นินจาก็เป็นอะไรที่โอ้เท่มากในความรู้สึกในวัยเด็กของผมนะ พอโตมาเนี่ยสิ่งต่างๆเหล่านี้เมื่อเราหาข้อมูลและเรียนรู้ขึ้นเนี่ยความจริงที่มันเกิดค้นพบขึ้นมาก็คือไอ้เรื่องที่เรารู้มาตอนเด็กๆเนี่ยกับความเป็นจริงมันคนละเรื่องกันเลยครับ คือนินจาแท้จริงแล้วไม่ได้มีพลังวิเศษ หรือสามารถเรียกอะไรต่างๆเหมือนที่เราเคยดูในการ์ตูนหรือในหนังต่างๆเลย มันทำให้ความฝันของนินจาของผมเนี่ยมันมาลายหายสูญเสียไป โอ้โหผมก็แอบเศร้าเหมือนกันนะที่รู้ความจริงว่าเฮ้ยวัยเด็กที่เราชอบเนี่ยมันเป็นเพียงแค่เรื่องราวที่เขาแต่งขึ้นมาให้สนุก ทีนี้เรามาเข้าเรื่องกันบ้างดีกว่าครับว่านินจาหรือบางคนออกเสียงว่านินจา หรือว่าญี่ปุ่นก็จะเรียกว่าชิโนบิที่แปลว่าผู้คงทนก็เหมือนแบบอดทนอะไรประมาณนี้ และคุณผู้ฟังทราบไหมครับว่านินจาที่เรามักมีภาพจำเนี่ยการแต่งกายชุดของเขาก็คือจะใส่เป็นชุดสีดำทั้งชุดมีการปิดหน้าปิดตาโพกหัวแล้วก็มัดแขนมัดหูทุกอย่างมันดูแบบมืดแล้วเวลาที่อยู่ในเงามืดเราก็แทบจะมองแยกไม่ออกเลยว่ามีคนแอบซ่อนอยู่ตรงนั้นแต่เขาเล่าว่าจริงๆแล้วนินจาเนี่ยจะไม่ค่อยแต่งตัวแบบในหนังที่เราเห็นกันนะครับ นินจาแท้จริงแล้วเนี่ยเขามักจะชอบการปลอมตัวซะมากกว่า ปลอมตัวเป็นชาวนาบ้าง ถือเคียวเกี่ยวข้าว หรือปลอมตัวเป็นขอทานบ้าง หรือแม้กระทั่งปลอมตัวเป็นโสเภณีก็มีนะครับ เพราะว่าการที่เราจะไปลอบสังหารเนี่ยพอเราเป็นเออเหมือนเกชา หรือว่าบางคนก็เรียกว่าโสเภณีในอดีตเนี่ยก็จะดึงปิ่นปักผมออกมาแล้วก็แทงคอคนที่เราตั้งใจจะลอบสังหารเกิดขึ้น หรือแม้กระทั่งนักบวชเป็นพระอะไรอย่างนี้ก็มี เพราะต้องการที่จะตบตาซามูไรหรือทหารฝ่ายตรงข้าม เพื่อเกิดความแยบยลแนบเนียนในการลอบสังหารแบบที่ไม่สามารถจับได้ครับ ในอดีตครับโชกุนหรือเหล่าไดเมียว หรือผู้ปกครองแคว้นต่างๆเนี่ยเขาจะมีนินจาไว้เป็นของตัวเอง คือนินจาเนี่ยจะเหมือนสายลับถ้าให้เข้าใจง่ายๆ เป็นประจำตัวเลยว่าเรามีนินจาประจำตัวคือคนนี้ แล้วก็มีลูกน้องต่างๆ คอยคุ้มครองเรา หรือว่าสั่งงานไปใช้งานในด้านต่างๆ ที่เราต้องการได้ ซึ่ง นินจาเนี่ยความสำคัญก็คือเขาสามารถไปลอบฆ่าคนโดยที่ไม่สามารถสาวมาถึงตัวได้ว่าคนสั่งให้ไปฆ่าเนี่ยมันคือใคร เพราะนินจาอย่างที่บอกไปว่าจะปลอมตัวแฝงตัวไปทำภารกิจต่างๆ หรือแม้กระทั่งเออลอบฟังข้อมูล วางเพลิงฆ่าศัตรูเป็นเงาที่อยู่เงียบเชียบอย่างที่ผมได้เล่าไปว่าพออยู่ในเงามืดเนี่ยเราแทบจะมองไม่เห็นเลย แล้วก็หลายคนเนี่ยก็มักจะคอยหวาดระแวง ว่าขณะที่เราคุยกันอยู่เนี่ยอาจจะมีนินจาซ่อนตัวอยู่ในฝ้าเพดานหรือว่าแอบฟังอยู่จากที่ไหนสักที่ที่เราก็จะไม่รู้เลยเพราะเขาจะมีการฝึกฝนในการเดินที่เบามากๆจนเราไม่รู้ตัวเลยรู้ตัวอีกทีเนี่ยเราอาจจะถูกฆ่าตายไปแล้วก็ได้นะครับหรือแม้กระทั่งถ้านินจาถูกจับได้เนี่ยก่อนที่เขาจะถูกเค้นความลับนินจาเหล่านี้ก็จะทำการฆ่าตัวตายเพื่อไม่ให้สามารถสาวถึงตัวหัวหน้าหรือเจ้านายของเขาได้ก็คือจะมีความแบบเอ่อซื่อสัตย์มากๆแล้วก็ตั้งใจทำงานให้ลุล่วง พอเป็นอย่างนั้นแล้วเนี่ยเรื่องราวของนินจาเนี่ยข้อมูลบอกตรงๆเลยว่าหายากมากๆครับเพราะเรื่องราวของนินจามันไม่แพร่หลายเลยครับแล้วก็ไม่ค่อยจะถูกบันทึกไว้ในหน้าประวัติศาสตร์ของญี่ปุ่น เพราะคนที่เป็นนินจาจริงๆเนี่ยเขาจะไม่อวดอ้างสรรพคุณความเก่งกาจของเขาหรือเปิดเผยตัวว่าฉันสามารถไปฆ่าใครมาไปลอบสังหารหรือไปทำภารกิจใดๆมาเขาจะทำตัวโลโปรไฟล์เหมือนว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนธรรมดาทั่วไปคนที่จะรู้ว่าเราเป็นนินจาก็จะมีแค่คนในครอบครัวหรือคนที่สนิทมากๆจริงๆบางคนเขาเล่าว่าคนนี้เป็นทั้งนินจาแล้วก็เป็นซามูไรในคราวเดียวกันแบบที่ไม่สามารถจับได้เลยคือเก่งมากๆครับนินจาเขาถูกยกย่องว่าคือเป็นสุดยอดมากๆแล้วในนินจาเนี่ยก็จะมีอยู่สองสายครับเป็นหมู่บ้านที่ดังมากเราอาจจะเคยได้ยินชื่อฮิงะกับโคงะนะครับเป็นหมู่บ้านที่อยู่ในญี่ปุ่นเขาจะถ่ายทอดวิชานินจากันภายในหมู่บ้านและต้องเป็นคนในตระกูลเท่านั้นถึงจะได้รับการถ่ายทอดและฝึกฝนนินจาครับ ซึ่งก็เป็นเรื่องราวที่เขาจะเล่ากันแบบปากต่อปากอย่างที่ผมบอกว่ามันหาข้อมูลยากมากในประวัติศาสตร์นะครับแต่ในความเป็นจริงแล้วเนี่ยนินจาเขาก็มีความสำคัญในหน้าประวัติศาสตร์เหมือนกันเพราะถ้าเล่าไปถึงในยุคโทกุงาวะอิเอยาสุนะครับหรือในช่วงปีพศ หนึ่งพันห้าร้อยสี่สิบสาม ถึง หนึ่งพันหกร้อยสิบหก ที่ได้ขึ้นเป็นไดเมียวในยุคเซงโงกุเนี่ย มีหัวหน้านินจาท่านหนึ่งที่คอยรับใช้ มีนามว่าฮันโตริฮันโซ ฮันโตริฮันโซเนี่ยก็คือเป็นชื่อที่การ์ตูนฮาโตริเนี่ยดึงหรือนำมาใช้ เพราะว่าเขาถูกยกย่องว่าฮันโตริฮันโซเนี่ย ยอมรับว่าเป็นหนึ่งในนินจาที่เก่งที่สุดที่เคยมีมาในญี่ปุ่นเลย แล้วก็สำเร็จวิชานินจาขั้นสูง แล้วก็เป็นเหล่าหัวหน้านินจาที่คอยช่วยเหลือโทกุงาวะอิเยสุนะครับ จากเหตุการณ์การลอบโจมตีของโอดะโนบุนางะที่ช่องเขานาระจนสามารถรอดชีวิตมาได้ และสุดท้าย เขาก็สามารถรวบรวมประเทศญี่ปุ่นและตั้งตัวเองขึ้นเป็นโชกุนได้ในท้ายที่สุด แต่หลังจากยุคของโทกุงาวะอิเอยาสุแล้วเนี่ยว่ากันว่าบ้านเมืองก็มีเกิดความเงียบสงบยาวนานกว่า สองร้อย ปี นั่นเลยเป็นเหตุให้นินจาเนี่ยจะเริ่มจางหายไปและถูกลดบทบาทจากการที่มันไม่มีศึกสงครามใดๆ และในประวัติศาสตร์ก็เลยไม่ได้มีการบันทึกเรื่องราวของนินจาไว้อย่างเป็นทางการเลย มันมีเพียงแต่การบอกเล่าปากต่อปากของคนเฒ่าคนแก่ซะมากกว่าครับ เอาล่ะผมเกริ่นมาขนาดนี้แล้วหลายคนก็ยังไม่เข้าใจว่าเอ๊ะแล้วมันเป็นกีฬาได้ยังไงนะโจอี้ไอ้เรื่องราวของนินจามันมันมาได้ยังไง ผมจะขอเล่าเรื่องราวของทีวีโชว์รายการหนึ่งครับในประเทศญี่ปุ่นที่เขาได้แรงบันดาลใจมาจากนินจาเนี่ยแหละมีชื่อว่าซาสึเกะชื่อนี้เนี่ยก็จะคล้ายๆกับตัวเอกในหนังหรือว่าการ์ตูนเรื่องนารูโตะเลยก็ที่เป็นเพื่อนกันกับนารูโตะตอนเด็กๆตอนหลังก็เป็นศัตรูกันอย่างที่เราเคยอ่านกันไปเนาะแล้วก็ได้นำมาเป็นชื่อของรายการทีวีเพราะว่าเขาตั้งใจว่าจะทำเป็นรูปแบบเกมโชว์และกีฬาด้วยในการนำนินจาเนี่ยมาแข่งขันกันคือในอดีตเนี่ยจะมีเรื่องราวนิยายนิทานพื้นบ้านของอดีตของญี่ปุ่นเนี่ยชื่อว่าซารุโทบิซาสึเกะครับเป็นเรื่องราวของนินจาท่านนี้นี่แหละแล้วมันก็ดังมากคือคนญี่ปุ่นทุกคนจะรู้จักเลยเขาก็เลยคิดว่าการนำชื่อของซาสึเกะมาก็จะทำให้คนญี่ปุ่นเข้าใจและ get ได้ง่ายว่าไอรายการเขาเนี่ยจะเป็นยังไงนะฮะออกอากาศทางสถานี ที บี เอส และก็ได้รับความนิยมอย่างแพร่หลายเลยมีต่างประเทศเนี่ยประเทศต่างๆมาซื้อลิขสิทธิ์ไปทำเป็นรายการทีวีของตัวเองหนึ่งในนั้นก็มีประเทศมหาอำนาจอย่างสหรัฐอเมริกาด้วยแต่ว่าเขาได้ทำการเปลี่ยนชื่อใหม่เพราะว่าคนอเมริกันเนี่ยเขาไม่ค่อยรู้ว่าไอ้ซาสึเกะมันคืออะไรเขาก็เลยตั้งชื่อว่า Ninja Warrior โอ้ถ้าคนที่ชื่นชอบกีฬา extreme ในการใช้พละกำลังร่างกายผมว่าต้องเคยดูหรือว่าเคยเห็นเรื่องนี้หรือว่ารายการนี้แน่นอน Ninja Warrior เนี่ยหรือแปลตรงตัวก็คือนักรบนินจานั่นเองครับการแข่งขันในรายการนี้เนี่ยกลายเป็นกีฬาที่ฮิตกันมากจนมีผู้เข้าแข่งขันและสมัครจากทั่วทุกมุมโลกเลยครับเพื่อค้นหา คนที่จะเป็นสุดยอดนินจา เป็นสุดยอดนักรบนินจาอะไรประมาณนี้ คือถ้านึกภาพยังไม่ออกว่าไอ้การแข่งขันนี้เป็นยังไง จะคล้ายๆกับรายการโหดมันฮาของประเทศไทยเลย ที่เคยออกอากาศทางช่องเจ็ดนะครับ แต่ว่า Ninja Warrior เนี่ยมันจะมีความจริงจังมากกว่าโหดมันฮาที่เขาจะเน้นในเรื่องของความตลกนะครับ และจริงๆแล้วประเทศไทยก็เคยนำเออซาสึเกะเนี่ยมาฉายในไทยอีกด้วยนะ หรือว่าที่ชื่อว่าซาสึเกะคนกล้าท้าเกมโหดเอออาจจะนานมากแล้วในปัจจุบันก็อาจจะนึกกันไม่ค่อยออก ส่วนในการแข่งขันเนี่ยเขาจะจำลองด่านต่างๆนะครับให้ผู้เข้าแข่งขันเนี่ยได้ลองประลองความสามารถทางร่างกาย ประหนึ่งว่าคุณจะสามารถเป็นสุดยอดนักรบนินจาได้หรือไม่ โดยการผ่านประมาณเกือบสิบ สิบด่านเนี่ยทั้งหมดจนจบรายการ และแต่ละด่านเนี่ยก็คือโหดและหินมากๆจริงๆ คือเราดูแล้วเนี่ยมันอาจจะดูเหมือนง่าย แต่ถ้าเราลองไปโหนบาร์ตามสวนสาธารณะแล้วเนี่ยรู้สึกเลยว่าโหมันต้องใช้พละกำลังแขนไม่เพียงเท่านี้ มันยังมีทั้งการวิ่งการกระโดดไกล โหนบาร์เนี่ยโหบางทีเราโหนแค่บาร์เดียวยังเหนื่อยเลย แต่อันนี้เนี่ยเขาต้องโหนไปเป็นสิบ สิบบาร์คุณผู้ฟัง หลังจากนั้นเนี่ยผมจะลองเล่าให้ฟังแล้วกันว่าด่านแต่ละด่านน่ะมันมีความยากง่ายยังไงบ้าง สมมุติถึงหนึ่งด่านเลยแล้วกัน มันเป็นด่านที่ต้องวิ่งไต่กำแพงแบบนินจา หรือบางด่านก็จะมีการกระโดดโหนเชือก ข้ามจากฝั่งหนึ่งไปอีกฝั่งหนึ่ง หรือแม้กระทั่งการกระโดดสูงก็มี มีอีกด่านหนึ่งครับ มีกำแพงอยู่ด้านซ้ายด้านขวาอ่ะลองจินตนาการไปพร้อมๆกันนะครับ จะมีกำแพงขนาบซ้ายขวา และเราเนี่ยจะยืนอยู่ตรงกลาง จะมีช่องว่างตรงกำแพงถูกต้องนะครับ หลังจากนี้เนี่ยระยะห่างของกำแพงซ้ายขวาจะมีระยะห่างอยู่ประมาณหนึ่งเมตรครึ่ง วิธีที่เราจะผ่านด่านนี้ไปได้เนี่ย คุณจะต้องกางขาออก กางแขนออก เหยียบถีบยันกำแพงสองข้างไว้ ประหนึ่งว่าเรากำลังเป็นกบประมาณนี้ครับ และค่อยๆใช้ตัวกระเถิบไปด้านหน้า ไม่เพียงเท่านี้ เราต้องกระเถิบขึ้นไปด้านบนอีกด้วย เพราะว่าจะมีอีกด่านหนึ่งรอคอยผู้เข้าแข่งขันอยู่ด้านบน เท่ากับว่าการที่จะขึ้นผ่านด่านนี้ไปได้เนี่ย ต้องใช้กำลังจากแขนและขาและความพร้อมเพรียงกัน ขึ้นไปถึงด้านบนให้ได้ และระยะทางมันก็จะประมาณ สิบ เมตร ซึ่งถือว่าโหดหินมาก ผมฟังอย่างไรนะผมยังรู้สึกว่าโหมันมันดูหนักจริงๆนะ แต่ว่าคนที่เข้าแข่งขันเนี่ยไม่ต้องไม่ต้องกังวลนะครับ เพราะว่าจะมีหน่วยปฐมพยาบาลคอยดูแลตลอด อีกทั้งพื้นข้างล่างเนี่ยก็จะมีเหมือนเบาะและรองรับเอ่อไม่ให้เราตกลงมาแล้วเป็นอันตรายนะครับ ซึ่งพอฟังทั้งหมดทั้งมวลแล้วเนี่ยกีฬามันจะมีความ extreme หน่อย แต่รับรองว่าพอเราได้ดูเนี่ยมันมันสนุกมากๆ แล้วมันก็มันมากเราจะได้เห็นว่าเฮ้ยมนุษย์คนคนหนึ่งมันสามารถทำได้มากมายขนาดนี้ ด่านต่างๆเนี่ยมันยังไม่หมดเพียงเท่านี้ครับ มันยังมีด่านที่ที่เราต้องวิ่งไต่กำแพงที่มีความสูงเกือบสี่เมตรด้วยกัน คือวิธีการที่จะทำลายหรือว่าข้ามด่านนี้ไปได้เนี่ยเราต้องถอยหลังไปให้ไกล เพื่อที่จะมีระยะวิ่ง จากนั้นเนี่ยต้องวิ่งให้เร็วที่สุดเพื่อกระโดดถีบตัวเองในการใช้มือไปคว้ากำแพงด้านบน จากนั้นก็ต้องดึงตัวเองขึ้นไปแล้วใช้ขาค่อยๆปีนขึ้นไป ยืนอยู่ด้านบนให้ได้ซึ่งมันสูงมาก สี่เมตรด้วยกันน่ะคุณผู้ฟัง คือวิธีการวิ่งเขาเนี่ยคือทางวิ่งมันจะมีความโค้งเล็กน้อยเพื่อให้เราสามารถวิ่งและไต่ขึ้นไปได้ แล้วก็มันจะมีความสูงชันแต่ก่อนที่เราจะมาถึงด่านนี้ได้เนี่ยมันก็จะต้องผ่านทั้งการปีนเขาการเอ่อดึงข้อโหนบาร์การวิ่งไต่กำแพงหรืออะไรพอมาถึงตรงนี้เนี่ยแน่นอนว่าพลังงานในร่างกายมันถูกเผาผลาญไปซะเกือบจะหมดแล้วเนี่ยคนก็มาจะเหมือนหยุดที่ด่านด่านนี้ แล้วมันก็เป็นกีฬาที่มันหาคนที่จะเอาชนะด่านนี้หรือว่าด่านต่อๆไปเนี่ยมันยากมากๆไม่เคยมีใครสามารถชนะหรือจบด่านหรือว่าจบเคลียร์เคลียร์ทุกด่านของการแข่งขันรายการนี้ได้เลยตั้งแต่อเมริกาเขาซื้อมาจากญี่ปุ่นเนี่ยหกปีด้วยกันที่เขาทำรายการนี้มาไม่เคยมีผู้ชนะได้รับรางวัลเลยทั้งๆที่ผู้ชนะเนี่ยเขาจะแข่งจากความเร็วและเวลาว่าใครสามารถทำเวลาได้ดีที่สุดแต่รายการไม่เคยมีใครสามารถผ่านด่านนี้ได้เลยมีชื่อด่านว่ามิโดริยาม่าครับแต่ว่าในท้ายที่สุดแล้วในปี สองพันสิบห้า ก็มีชายคนหนึ่งครับเป็นนักปีนเขาอายุ สามสิบสาม ปีชื่อว่าคุณไอแซค คาดิอิโลนะครับคนคนนี้เนี่ยเป็นคนที่สามารถผ่านด่านสุดท้ายที่หินที่สุดที่ชื่อว่ามิโดริยาม่าได้สำเร็จครับ ด่านนี้มันโหดยังไงครับอยากให้ลองนึกภาพตามอีกครั้งหนึ่ง อย่างที่ผมบอกไปว่ากว่าจะผ่านด่านต่างๆมันมีเป็นสิบ สิบด่านที่มันกินแรงเราไปแล้วเนี่ยพอมาถึงด่านนี้เนี่ยมันจะมีราวบาร์ให้เราโหนตัวครับ แต่โหนอย่างเดียวไม่พอครับเราต้องเอาบาร์ที่เราโหนด้วยเนี่ย ข้ามข้ามไปเหล็กอีกท่อนหนึ่งอ่ะ เออฟังถึงตรงนี้อาจจะงงนะอ่ะเดี๋ยวเราลองนึกภาพตามใหม่คือด่านนี้เนี่ยจะมีแท่นเหล็กเป็นเสาขึ้นมาซ้ายขวาทั้งหมดห้าจุดด้วยกันจะเป็นซ้ายขวารวมทั้งหมดเนี่ยมันจะเป็นสิบเสา แต่ว่าเป็นห้าจุด ขยับไปขยับไปจุดละสองเมตรเราต้องนำบาร์เนี่ยข้ามไปวางบนแท่นเหล็ก ที่ห่างจากเราสองเมตรให้ได้ ซึ่งมันต้องใช้ทั้งแรงเหวี่ยงทางเอวขารวมถึงแรงยึด จากแขนในการไม่ให้เราตกลงมาจากบาร์นี้เราต้องใช้ บาร์นี้เนี่ยเหมือนกระโดด กลางอากาศยังไงอย่างนั้นเนี่ยคือมันยากมากๆอ่ะถ้ายังนึกภาพไม่ออกเดี๋ยวผมให้ทีมงานช่วยแปะลิงก์ วิดีโอ YouTube ให้แล้วกันอ่ะ พอผ่านด่านนี้ได้เนี่ยมันถึงจะเราเคลียร์เกมหรือว่ารายการนี้ได้สำเร็จซึ่งมันไม่เคยมีใครชนะได้มาก่อนเลยครับจนสุดท้ายแล้วเนี่ยคนคนนี้สามารถทำได้และเป็นคนคนเดียวเท่านั้น ซึ่งเขาชนะเงินรางวัลถึงหนึ่งล้านดอลลาร์สหรัฐที่รอมายาวนานกว่าหกปีด้วยกันหรือตีเป็นเงินไทยก็ประมาณสามสิบล้านบาทได้สำเร็จครับ จริงๆแล้วเนี่ย โอ้ยมันถามว่าก็คุ้มเหมือนกันนะการที่เราผ่านด่านทุกด่านมาได้แล้วเราได้เงินสามสิบล้านบาทแต่ว่าอย่างที่บอกว่ากว่าจะได้มาเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องล้อเล่นเลยแล้วมันก็ยากมากๆถามว่าในไทยเนี่ยเคยมีกีฬาอันนี้เข้ามาหรือเปล่าเคยมีอยู่ครั้งหนึ่งครับในห้างย่านสุขุมวิทชื่อห้าง เอ็มคอเทีย ในช่วงที่เปิดห้างใหม่ๆเนี่ยมันมีอีเวนต์นี้เกิดขึ้นแล้วก็มีหลายคนเนี่ยเขาไปลองเล่น หนึ่งในนั้นเนี่ยเออก็มียูทูบเบอร์ชาวไทยคนหนึ่งเนี่ยก็ไปลองทดลองเล่นเหมือนกันอาจจะลอง search หากันได้นะเดี๋ยวลองลองดูกันได้ว่าในไทยเนี่ยมันมันเหมือนกันเลยแล้วก็ยังไม่มีใครสามารถทำได้สำเร็จเหมือนกันเพราะมันยากมากๆเพราะมันผสมการปีนเขาการวิ่งการใช้พละกำลังมันต้องเป็นคนที่บ้าพลังแล้วก็มีทักษะการปีนเขาหนักมากๆแข็งแรงมากๆถึงจะสามารถผ่านกีฬาอย่าง Ninja Warrior นี่ไปได้ครับ นี่คือเรื่องราวที่ผมนำมาฝากในวันนี้ครับก็เราจะได้เห็นถึงกีฬาแปลกๆใหม่ๆที่บางคนอาจจะยังไม่รู้จักหรือว่าบางคนอาจจะเคยดูแล้วก็เข้าใจแล้วก็ร้องอ๋อไปตามๆกันรวมถึงเรื่องราวของนินจาที่เขาก็นำเป็นเรื่องราวทางประวัติศาสตร์เนาะที่น่าสนใจจนสุดท้ายแล้วเนี่ยเขาก็มาดัดแปลงเป็นเกมกีฬาที่กลายเป็นยอดฮิตทั้งในญี่ปุ่นแล้วก็อเมริกาแล้วก็เป็นกีฬาที่สนุกมากๆถ้าใครอยากรู้ว่ากีฬานี้มันโหดยังไงลองดูก็ได้ครับไปโหนบาร์ที่สวนสาธารณะจากฝั่งหนึ่งไปฝั่งหนึ่งที่มันจะมีสักแบบห้าบาร์เนาะลองลองโหนไปดูว่าเออถ้าเราลองโหนไปกับสักห้ารอบเนี่ยยังไหวไหมถ้าไหวนี่แสดงว่าคุณแข็งแรงมากอาจจะลองไปลงสมัครดูนะแต่อาจจะต้องไปไกลหน่อยถึงอเมริกาแล้วอาจจะต้องรอปีหน้าถึงเราจะเริ่มบินและเดินทางได้แต่นี่ก็เป็นเรื่องราวหนึ่งในกีฬาอีกชนิดหนึ่งที่ผมว่ามันน่าสนใจและก็แปลกดีนำมาฝากคุณผู้ฟังในวันนี้นะครับสำหรับวันนี้เนี่ยวันที่สามสิบธันวาคมใกล้ที่จะปีใหม่มากๆแล้วก็ขออวยพรแล้วกันขอให้คุณผู้ฟังทุกท่านนะครับที่กำลังเดินทางไปท่องเที่ยวดูแลรักษาสุขภาพนะครับเดินทางปลอดภัยแล้วก็มีความสุขกับช่วงเวลาที่ได้หยุดแบบนี้ทั้งกับครอบครัวหรือคนที่เรารักนะครับแล้วเจอกันใหม่ในปีหน้านะครับ Sport Journey จะอยู่เป็นเพื่อนคุณผู้ฟังทุกการเดินทางและทุกเรื่องราวรวมถึงทุกช่วงเวลาเลยผมโจอี้ชัยยุทธและ Sport Journey ขอกล่าวลาในวันนี้ว่าสวัสดีปีใหม่ครับ
MissionToPlutoPodcast. Let's get out of your orbit.
Sport Journey ที่ไหนมีกีฬาที่นั่นมีวัฒนธรรม